มานี่มานี่ เอ้าก็ไม่ต้องรีบมันรถ มานี่เลย S.G.N. ศูนย์ซ่อมมือถือ อยู่ทุกรุ่น ต้องบอกว่า ฝีมือดีของดีบ้านเขว้าครับร้านนี้ สวัสดีครับ โอ้โห ช่างวัด
ครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ครับ
ช่างวัดมีลิขสิทธิ์ไหม
บอกครับ
โอ้ไม่ได้เสียค่าตัวเนาะ นี่ ฟื้นคืนชีพมาได้ไงเนี่ย
CPU มันน็อกครับ
ฮะน็อกเหรอ
CPU เนาะ
ครับ
ต้องบอกว่า ศูนย์เนี่ยไม่ได้ว่านะเขาต้องเปลี่ยนแบบว่าทั้งแผงเนาะจะเป็นมาตรฐานของเขาคือเปลี่ยนก็คือทั้งแผงก็ ราคาตามนั่นแหละ 6,000 นะครับ อันนี้มานี้ช่างก๊อตบอกว่า ซ่อมได้ขอเวลา2 วัน วันเดียวเองเสร็จแล้ว โอ้โห ที่แรกบอกว่าราคาพันกว่า
ครับ
เนาะแต่พอเปิดแล้วมันเป็นยังไง
มันได้ทำ
ชิป
CPU ครับ
CPU อันนี้คือเปลี่ยน
แม่นครับ
CPU ใช่ไหม
บอสเป็น CPU ตัวเดิมครับแต่ว่าเอามา ทำขากับตัวมันครับ
โอ้แล้วเราใช้งานอันนี้เป็นยังไงหนักหน่วงปกติไหม
ปกติครับรับประกันเดือนนึงครับ
โอ้ เดือนหนึ่ง
ครับ
เป็นอะไรก็มานี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวมือถือเครื่องอื่นเป็นอะไรก็มานี่แหละมาตรฐานมาก S.G.N. ร้านเล็กๆแต่ฝีมือระดับประการโอ้โหร้านงานสร้าง เท่าไหร่นะครับ
2,500
2,500 คือบอกว่า 3,000
บอแม่นครับบอก
ฮะ
ลดให้
ลดอีกดิโอ้ ลดอีก500อ่ะโฟ สุดยอด
ได้ไง
จ่ายยังไหนอ่ะนี่มันเข้าแอปได้ไม่ได้เนี่ย มันก็แอปยังไม่ได้เลยเนี่ยมันเข้าไม่ได้ น่ะเห็นปะ แม่โอนก่อนก็ได้เอาแม่ นี่ดิ แม่ให้แม่โอนก่อนก็ได้แม่โอนก่อน
หยุดคลิปแล้วโอนก็ได้นะ
ไม่มันไม่
อะไรนะ
ฮะ
หยุดคลิปแล้วโอนก็ได้
ไม่ต้องปิดคลิปอะลูกมันมือถือมันเข้าไม่ได้มันเครื่องนั้นก็ถ่ายวิดีโออยู่
เดี๋ยวฉันจะเอาคืนให้มันแบบ
โอนนะช่างครับ
ครับผม
สุดยอดมาก
อย่างไรโนนี่รับ
ไม่ได้ไป
มันมีอะไรไหมเนี่ยเอาไม้ดูหน่อยดิหรือไม่มี
บอกครับ
อ๋อตัวเดิมเอามาซ่อมขา ก็ซื้อเครื่องเดิม
ครับ
ยอด อันนี้เราไม่ใส่ได้ได้ เนี่ยแมวไม่ใช่เลย นะโอเคไหมโฟ โอ้เงินหลายๆแท้ โอ้มาเบิ้งเงินหลายๆโฟ ตั้ง 4,000 ตั้ง 4,000
เรียนอะไรไงเซ็นเซอร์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 
ตั้ง 4,000คุณสู ของพ่อแต่ 1,000 กว่าบาทเอง
6 2 2 0 2 9
อัน ก๊อตบ่ขาดทุนนะ
ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าลดให้พี่500เหรอ ขาดทุนไม่นะ ใครมาร้านนี้ไม่ถูกนะไปสอบถามที่ ร้านอะไรนะอำพรไหมไทยได้ ปิดโอเวียนสาขาที่16บ้านเขว้านะ เพราะว่านี่คือลูกชายเฮียปีลูกชายเฮียโสชัยแก้วปิ่น สุดยอดเลย ครับขอบคุณมากครับ
มี
แก้ว